ความโกรธส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในสัตว์บุคคลเนี่ยเยอะนะท่านอาจารย์ก็ด้วยความ เป็นเราที่คิดว่ามีเรามีเขานะฮะทีนี้มีข้อความส่วนหนึ่งท่านพูดถึงความโกรธ นะฮะด้วยสามารถแห่งการนินทาเป็นปัจจัย ครับ เมื่อ รู้ว่ามีการ ว่าถูกว่าหรือถูกนินทาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องโกรธนะฮะแต่จะมากจะน้อยแค่ไหน อย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวว่า ยังไงก็ยังจะต้องโกรธอยู่ถ้าไม่สามารถที่จะเป็นพระอนาคามีได้เนี่ยต้องโกรธเพียงแต่ว่าจะหนักจะเบาเราคิดถึงประโยชน์แค่ไหนฮะ
สองคำนะคะที่ว่า ไม่มีทางที่จะไม่โกรธถ้าถูกนินทา ใช่ไหมคะพอถูกนินทาก็โกรธเนี่ยแน่ๆเลยใช่ไหมคะพูดไม่จริง ใช่ไหมที่เรียกว่านินทาถ้าพูดจริงจะเรียกว่านินทาไหม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าถูกนินทาคือถูกกล่าวในเรื่องที่ไม่จริงนะคะ ทุกคนโกรธแต่ ผู้ที่มีปัญญาสะสมมาแล้วนะคะสงสารคนนินทา เขาต่างหากที่ต้องรับกรรม ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราโกรธก็ไม่สมควรเพราะเราก็สะสมมาที่ยังไม่ได้ดับกิเลสแต่สามารถที่ปัญญาจะเกิดขึ้นทำกิจเข้าใจถูกต้องแท้ที่จริงใครน่าสงสารก็คือคนนินทานั่นแหละที่ไม่รู้ความจริงแล้วก็เจตนายังไงก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่เมื่อพูดโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องก็เหมือนนินทาซึ่งทำความเสียหายให้กับคนอื่นด้วยไม่คิดถึงโทษนี้หรือ เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นผู้ที่ รอบคอบนะคะในเรื่องของกุศลและอกุศลแม้แต่เพียงคำพูดนะคะ เพราะว่าคำพูดนั้นเข้าใจว่าถูกแต่ความจริงผิดเมื่อผิดก็ไม่จริง เพราะฉะนั้นฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ พิจารณาก่อน คำนั้นจะถูกหรือจะเป็นไปได้ไหม
คือจริงๆนินทาอะไรเนี่ยก็มีมาคู่โลกจริงๆนะฮะแม้กระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระสาวกก็ดีนะครับท่านก็ถูกว่าร้ายอย่างเงี้ยแล้วเมื่อมีการว่าร้ายขนาดพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะซึ่งเป็นการว่าร้ายที่ไม่มีทางจะเป็นความจริงเลยไม่ว่าจะเหตุนางสุนทรีบ้างนะฮะนางจินจมานาวิกาบ้างแต่ก็มีคน ส่วนหนึ่งซึ่งไม่น้อยแหละที่เชื่ออาจารย์จนกระทั่งความจริงปรากฏออกมา
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดต้องระวังมากนะคะถ้าเรื่องไม่จริงเป็นโทษมากเพราะมีคนเชื่ออีกมากที่จะพลอยหลงเป็นอกุศลไปด้วย
แล้วก็ทำให้เป็นโทษเกิดความเสียหายกับ พระศาสนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ ที่ท่านอาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ ว่า อย่าเพิ่งด่วนเชื่อไม่ว่าที่จะได้ยินอะไรก็ตามเพราะว่าการที่เชื่อแล้วก็พูดตามๆกันเนี่ย ก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะในทางธรรมในธรรมะในอะไรซึ่งก็เป็นโทษนะ
และที่สำคัญนะคะ พูดคำนี้แต่ไปถึงอีกหูหนึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เติมไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะกี่หูก็ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องเห็นโทษของคำที่จะพูดว่าถ้าพูดไม่จริงไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ ย่อมทำให้เกิดความเสียหายมาก
เมื่อโกรธแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรในเรื่องการนินทาก็จะเป็นเหตุให้เกิดการคับแค้นกระวนกระวายว่าเอ๊ะเขามาว่าเราทำไมเรื่องไม่จริงแท้ๆเอ๊ะทำไมถึงเชื่อ ผมเองผมก็เป็นเยอะฮะท่านอาจารย์แต่ว่าถ้าไม่ได้พระธรรมก็อาจจะโทสะอาจจะมีกำลังมากกว่านี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำนะคะ เป็นปัญญาและเป็นประโยชน์ ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นก็เป็นประโยชน์มากๆเลยท่านอาจารย์ที่ท่านอาจารย์ ได้นำพระธรรมที่ถูกต้องมานะครับแล้วเราก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น
ทุกคำมีประโยชน์นะคะ เตือน ไม่ได้หมายความว่าเราจะหมดกิเลส แต่ค่อยๆเป็น ค่อยๆสะสมสังขารขันธ์ทั้งหลายเนี่ยก็ปรุงแต่งไปตามกำลังของปัญญาที่เข้าใจประโยชน์
แล้วก็ชอบข้อความตะกี้เนี่ยคงจะเป็นกุศลของผมที่เปิดเจอพอดีนะว่ามิฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปโกรธการที่นินทาเนี่ยความโกรธ เกิดเพราะการนินทาเนี่ยเราก็จะคับแค้นกระวนกระวายใจว่าเอ๊ะทำไมไม่จริงก็ยังเชื่อยังพูดยังอะไรกันไปครับ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ แล้วต้องสอบถามตรง จะได้คำตอบที่ถูกต้อง แทนที่จะคิดเอง
ไม่สอบถามฮะก็พูดต่อกันไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าเป็นเช่นนี้
ไม่ได้นั่นผิดไงคะแต่ถ้าจะมีการนินทาหรือมีการพูดเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งเชื่อ สิ่งนั้นสมควรไหม จะเป็นไปได้ไหมนะคะ และทางที่จะถูกต้องที่สุดคือไม่คิดเองก็คือสอบถามบุคคลนั้นโดยตรง และจะได้คำตอบจากบุคคลนั้นเอง
แม้ในพระวินัยครับท่านอาจารย์แม้จะมีคนกล่าวเพ่งโทษติเตียนโพธนาแก่ภิกษุที่ประพฤติสิ่งที่ไม่สมควรพระพิพากก็ให้มาแล้วก็ทรงก็สอบถามด้วยพระองค์เองว่ากระทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับท่านอาจารย์แม้พระองค์จะทรงทราบอยู่แต่ก็ทรงสอบถาม
ครับก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ แล้วก็ข้อความที่ท่านอาจารย์กับอาจารย์วิทยากรได้สนทนาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ตรงกับ ข้อความที่ได้ฟังที่ท่านอาจารย์ได้อัญเชิญจากจริยาปิฎกนะครับว่า สิ่งที่ไม่ดีเรื่องเสียหายที่กระทำให้กับผู้ที่ไม่มีปัญญานะครับ ก็จะเพิ่มพูน ความไม่อดทน นะครับ แต่ถ้าเกิดกับผู้ที่มีปัญญานะครับ ก็เพิ่มพูนความอดทนยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มพูนขันติบารมี เพราะว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่เข้าใจถูกเห็นถูกในธรรมะ ตามความเป็นจริงครับ
พุทธัง สารนัง คัจฉามิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สัง คัจฉา มิ